นับตั้งแต่ปี 2557 พื้นที่ 25 ไร่ ณ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีแห่งนี้ ได้รับการบรรจงสร้างสรรค์ด้วยความศรัทธา น้ำพักน้ำแรงของพระสงฆ์และประชาชน เพื่อให้เป็นแหล่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ที่มุ่งเน้นให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ได้ยึดหลักการปฏิบัติแนวสติปัฏฐาน 4 ตามแนวทางของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการใช้สติพิจารณารู้เท่าทัน เรื่องกาย เวทนา จิต และสภาวธรรม ในสถานปฏิบัติธรรมป่านฤาชา ซึ่งมีความหมายว่า คุณธรรมคู่พระบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้วยแรงศรัทธาและความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของพระอาจารย์วรบดินทร์ปัญญธโร หรือพระอาจารย์รัมมี่ จึงได้เริ่มธุดงค์เพื่อมาสำรวจพื้นที่ ตามคำแนะนำของพระอาจารย์ใหญ่ อาจารย์สายฝน ปันทิโต เพื่อหาสถานที่รองรับการฝึกปฏิบัติของเหล่านักเรียนนายร้อย โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก ซึ่งเมื่อความตั้งใจของพระอาจารย์ ได้กลายเป็นที่รับรู้ของชาวบ้าน นับตั้งแต่นั้นอิฐก้อนแรกจึงได้ถูกลงหลักปักฐานขึ้น จากความร่วมมือร่วมใจของพระสงฆ์และชาวบ้าน ที่รวมพลังกายใจเท่าที่มีอยู่ เดินหน้าสร้างสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้ขึ้นมาได้จนสำเร็จ ด้วยความแน่วแน่ที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงแก่นแท้ของชีวิต ด้วยการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามหลักธรรมอย่างแท้จริง สถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้จึงได้ประกาศให้เป็นที่รับรู้โดยทั่วกันว่า ไม่มีความประสงค์หรือมีนโยบายที่จะแอบแฝงหาผลประโยชน์ หลอกลวง หรือกระทำการใดๆจากผู้ฝึกปฏิบัติ ให้เกิดความเสียหายทางทรัพย์สิน ร่างกาย จิตใจ ไม่เรียกร้องเรี่ยรายปัจจัยใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นการถวายปัจจัยต่อพระอาจารย์ พระวิปัสสนาจารย์ หรือถวายกับพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งรูปใด ทำให้ประชาชนต่างเกิดศรัทธาในแนวทางของสถานปฏิบัติธรรมป่านฤาชา และที่สำคัญคือผู้ที่ผ่านการฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ล้วนได้รับผลแห่งการปฏิบัติในทางที่ดีขึ้นต่อการใช้ชีวิตประจำวัน ด้วยหลักการมีสติในทุกขณะจิต ท่ามกลางสถานการณ์ของโลกยุคปัจจุบัน การเข้าถึงหลักธรรมอย่างแท้จริง จึงกลายเป็นสิ่งที่ผู้คนล้วนโหยหา ความสว่างในจิตใจที่ได้พบณที่แห่งนี้ จึงทำให้เกิดความศรัทธาจากผู้คนจำนวนมาก หลั่งไหลมาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานที่แห่งนี้จึงดูคับแคบไปถนัดตา ไม่ว่าจะเป็นลานธรรมหรือวิทยาลัยนาบุญ ที่ใช้สำหรับฝึกวิปัสสนากรรมฐานและสมถกรรมฐาน และลานธรรมลานทองสำหรับเป็นสถานที่ฝึกอสุภกรรมฐาน หรือด่านเก็บดอกไม้พระอรหันต์ คือการฝึกกาย ฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกสติ พระอาจารย์รัมมี่จึงตั้งใจที่จะขยายลานธรรมลานทอง บนพื้นที่ 35 ไร่ เพื่อรองรับผู้ที่มีความตั้งใจเข้ามาฝึกปฏิบัติด้านจิตใจช่วงกลางคืน และขยายด่านทดสอบจิตใจเพิ่มเป็น 100 ด่าน และไม่ว่าสถานปฏิบัติธรรมป่านะฤาชาจะเป็นที่รู้จักหรือได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาเพียงใด แต่ยังคงไว้ซึ่งเจตนารมณ์ในการเปิดกว้างต้อนรับทุกคนที่ต้องการเข้ามาเรียนรู้ค้นหาสัจธรรมแห่งชีวิต ทั้งนี้ในโอกาสสืบสานประเพณีที่มีมาตั้งแต่พุทธกาลคือประเพณีทอดกฐิน เพื่อให้พุทธศาสนิกชนสามารถมีส่วนร่วมทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สถานปฏิบัติธรรมป่านะฤาชาจึงได้จัดให้มีงานทอดกฐินสามัคคี และรำลึกถึงพระคุณพ่อแม่ครูอาจารย์ ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ในวันอาทิตย์ที่ 13 พฤศจิกายน 2559 เพื่อให้ศิษยานุศิษย์ญาติธรรม และผู้มีจิตศรัทธาทุกคน ได้เข้ามามีส่วนร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับผู้ที่ตั้งใจเข้ามาเรียนรู้ฝึกจิตใจตามเจตนารมณ์แต่ดั้งเดิม ที่ต้องการให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นสถานที่ในการค้นคว้าปฏิบัติธรรม ให้ผู้คนมากมายที่ยังคงแสวงหาแก่นแท้ในชีวิต ตามโครงการคนสร้างวัด คนสร้างคน โดยสามารถร่วมบุญผ่านทางธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาถนนพิชัยรณรงค์สงคราม บัญชีกนกพรบุญญาพร เลขที่บัญชี 726-224-082-0 หรือสามารถร่วมจองผ้าไตรบริวารกฐิน เพื่อร่วมกล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน ได้ที่สถานปฏิบัติธรรมป่านะฤาชา ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 099 456 4455